ไม่มีไม่มีบอก
เอาเลย
ไม่มีในนี้เลย แต่ว่าสิ่งเนี้ยเป็นแบบตัวใบ้ เป็นตัวใบ้ว่าแบบพากย์เป็นตัวไหน แต่จะได้รู้ก็ต่อเมื่ออะไรคะ ต้องไปดูในโรงเท่านั้นค่ะ ต้องเป็นพากย์ไทยด้วยเท่านั้นถูกต้องค่ะ
เริ่มนะ
เริ่มเลยดีใจไหมคะแบบ big project เราได้มีส่วนร่วมในตรงนี้
เหมือนความฝันที่เป็นจริงค่ะ คือจริงๆตั้งแต่เด็กจนโตมาจนอยู่ในวงการตั้งแต่ขาแบบขาข้างแรกก้าวเข้ามาสู่ในวงการบันเทิง อยากทำงานกับดิสนีย์มากเลยค่ะใช่อยากทำงานมากๆอยากพากย์เสียงมากๆซึ่งจริงๆการพากย์เสียงมันไม่ได้ง่ายเลยค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นแบบก้าวเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ของส้มค่ะแบบคือมีโอกาสได้ไปที่เซี่ยงไฮ้ด้วยค่ะไปเดินพรมแดงที่นู่นแล้วก็รู้สึกว่าพอเดินเสร็จคือมานั่งยิ้มอยู่กับตัวเองคนเดียวภูมิใจอะไรก็ไม่รู้อยู่คนเดียวแต่ว่าหลายๆคนแบบหลายๆคนอาจจะมองว่าอาจจะเป็นเรื่องเล็กแต่สำหรับเรามันใหญ่มากค่ะเราแบบเรา happy มากมันเหมือนความฝันที่เป็นจริงจริงๆ
แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นตัวอะไรใช่ไหมคะ
เขายังไม่ให้บอกว่าเป็นตัวไหน คือเป็น hint ให้ทุกคนได้แบบว่านอกจากจะไปดูแล้วเนี่ยยังได้แบบเหมือนมี challenge สนุกสนุกไงจะได้แบบว่าจับหน้าดารากับตัวละครในเรื่องว่าเอ๊ะใครน่าจะพากย์เป็นใครนะอะไรอย่างงี้สนุกสนุกค่ะใช่
สิ่งที่เราคิดกับการทำงานในห้องอัดเสียง
มันยากกว่าที่คิดเยอะมากค่ะ คือหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นศิลปินเนาะ ก็น่าจะคุ้นเคยกับการอยู่ในห้องอัดค่ะ แต่อยากจะบอกว่าห้องอัดเพลงกับห้องอัดในการพากย์เสียงอะค่ะ มันไม่เหมือนกันเลย มันยากมากๆเลย ยิ่งโดยเฉพาะเราพากย์เสียงที่ มีต้นฉบับเป็นภาษาอื่นมาก่อนด้วย แล้วเราจะต้องพากย์แบบว่าให้คล้ายคลึงหรือว่าแสดงอารมณ์ให้คล้ายคลึงกับอีกภาษาหนึ่งอะมันยากมากตรงที่แบบเราต้องแยกประสาทให้เป็นมากๆตาก็ต้องมองจอแบบเห็นตัวเลขแล้วก็มีแบบบทสคริปต์เราแล้วก็ต้องกะจังหวะให้ดี ถ้าเขาจบวินี้เราก็ต้องจบพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นอีกหนึ่งทักษะหนึ่งที่รู้สึกว่าอ๋อจริงๆมันไม่ได้ง่ายเลยค่ะ คนที่เป็นนักพากย์เขาเก่งกันมากๆเลย
เครียดไหมคะกับการทำงาน
จริงๆไม่ได้เครียดมาก เพราะว่าอาจจะด้วยแบบว่าเราเป็นตัวละครมาสร้างสีสันเราอาจจะไม่ได้เป็นตัวละครหลัก ถ้าหนูว่าเป็นตัวละครหลักหนูอาจจะเครียด หนูอาจจะเครียดแต่ว่าพออย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการได้ชิมลาง ได้มาลองทำงานเราก็จะได้แบบว่าพอรู้ feel แล้วว่าเป็นประมาณนี้ประมาณนั้นค่ะ
ติดใจไหมเราติดใจไหม
ติดใจค่ะ แต่ก็รู้สึกว่าถ้าจะได้ไปแบบสมมติว่าถ้าจะได้มีโอกาสร่วมแบบเรื่องอื่นที่มันมากกว่านี้ก็แอบรู้สึกว่าอาจจะต้องไปฝึกมาเพิ่ม แบบรู้สึกเลยว่าต้องไปฝึกมาเพิ่มด้วยใช่ค่ะ
เขาบอกว่าเสียงของพี่ส้มเหมาะกับ character ไหนแบบไหน
จริงๆจริง ๆ ตัวละครที่ส้มพากย์ก็มีความเป็นเราอยู่ประมาณหนึ่งนะแม้ว่าการใช้เสียงของส้มจะไม่ได้ใช้เสียงนี้ในการพากย์เพราะเราต้องดัดเสียงให้เข้ากับสัตว์ตัวนั้น แต่ว่า character มีความคล้ายเรา มีความน่ารักแต่ว่าแสบๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวเล็ก
สัตว์ตัวเล็ก ตัวเล็กตัวน้อย
Sample ได้ไหม
แสบๆนิดนึง
ได้เพราะใช้ช่องเสียงไหน
ไม่ได้อุ้ยไม่ได้เลยค่ะ
ยังไงก็เดี๋ยว
เพราะว่าเฉลยเลยใช่ไม่ได้เลยค่ะ
อ่ะไปต้องไปคนฟังดูไปดู
เซ็น NDA แล้วค่ะไม่ได้เลยค่ะ
ต้องไปดูภาคไทยเอาเนาะ
ต้องไปดูภาคไทยแล้วก็ถ้าแบบว่าใช้คำว่าอะไรเดียวพอไปดูปุ๊บถ้าสมมติว่าฟังแล้วยังไม่รู้อีกก็อยู่จนถึง end credit ค่ะจะได้รู้ว่าชื่อเราตรงกับตัวไหน
บอกมันหมด
ใช่
เลิศ
ก็ไม่รู้เหมือนกันต้องลองไปดูค่ะ
เขาเขียนเลยส้มมารีเป็นภาษาอังกฤษ
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าสุดท้ายเขาใช้ภาษาไหนหนูส่งไปทุกอันเลยค่ะ
แต่ว่าต้องดูตั้งแต่ต้นจนจบนะไม่ใช่ว่าให้ดูตอนจบนะ
อย่าลุกไปฉี่ค่ะ
เออ
อย่าหาวแล้วหลับตาด้วยค่ะไม่ได้
อืม
ห้าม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 หลับตาค่ะ
อ่า
อีกเรื่องนึงตอนนี้ค่ะสถานการณ์น้ำท่วม
ค่ะ
หาดใหญ่หนักมากเลยเราต้องกลัวที่
ใช่
มีคอนเสิร์ตไหมเออ
ตามทั่ว
ก็จริงๆช่วงนี้ช่วงปลายปีค่ะช่วงปลายปีก็เป็นช่วงที่งานคอนเสิร์ตก็จะเยอะมากขึ้นนะคะแล้วก็อย่างล่าสุดเนี่ยก็เห็นที่หาดใหญ่น้ำท่วมหนักมากพี่โดมค่ะพี่โดมก็เพิ่งไปร้องเพลงที่หาดใหญ่แล้วก็ยังมีการคุยกันตอนแรกพี่โดมก็บอกว่าไม่รู้จะกลับมาเจอกันวันนี้ไหมแต่ว่าก็ยังโชคดีที่สนามบินยังใช้ได้ค่ะแต่ว่านี่ก็ติดตามสถานการณ์แล้วก็รู้สึกเห็นใจแล้วก็เป็นห่วงแบบพี่น้องที่อยู่หาดใหญ่กันมากๆเลยค่ะเพราะว่าน้ำท่วมหนักมากจริงๆเลยค่ะก็แบบว่า ทำได้แค่แบบส่งใจเนาะส่งใจแล้วก็หวังว่าสถานการณ์จะคลี่คลายโดยเร็วค่ะ
มันสะเทือนใจแค่ไหนคะกับการที่เราก็มีแฟนคลับอยู่ที่จังหวัดนู้นอยู่แล้วอ่ะ
รู้สึกเป็นห่วงแล้วก็ไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นกับใครละค่ะใช่เพราะว่า น้ำท่วมทีมันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่เสียหายกันนิดๆหน่อยๆอ่ะบางทีมันคือแบบสภาพการเป็นอยู่บ้านบางคนอยู่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะการแบบเดินทางอะไรมันก็ยากค่ะก็แบบขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน
และบางพื้นที่ตอนนี้ก็คือไม่สามารถเข้าไปได้
ใช่
เหมือนกันเพราะไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงนั้นเขากินข้าวกินอะไรยังไง
ใช่ค่ะแล้วก็อย่างล่าสุดที่เห็นมีเรื่องการแชร์ภาพ AI
เออ
ใช่ไหมใช่เราก็หลงเชื่อเหมือนกันนะอันที่เป็นหมายภาพแมวอ่ะตอนแรกเราก็หลงเชื่อใจฟูไปเหมือนกันจนกระทั่งมาเห็นเฉลยว่าอ้าวจริงๆเป็น AI แล้วก็ตอนแรกอ่ะคิดว่าเป็น AI เนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันเหมือนขนาดนั้นอ่ะนั่นก็คือเรื่องหนึ่งนะแต่หลังจากนั้นเราเห็นข่าวว่ามีแบบว่าประชาชนที่เขาอ่ะอยากจะได้รับความช่วยเหลือเช่นมีงูเหลือมเข้าบ้าน
อ๋อ
พอส่งให้เจ้าหน้าที่แล้วเจ้าหน้าที่ก็คิดว่าเป็น AI แล้วไม่เข้าไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าอุ๊ยจริงๆแล้วแบบเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่
ไม่ควรเกิดขึ้น
ใช่ใช่มันต้องระมัดระวังในการแบบใช้สื่อมากๆเลยในการจะแชร์อะไรออกไปด้วยเหมือนกันค่ะก็รู้สึก
ก็ไปดาวสองคนครับพวก AI เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะก็เป็นดาบสองคมด้วย
ค่ะปิดท้ายให้ก็สิบเท่าไหร่เมื่อไหร่แต่งงานนะ
อืม อ๋อ ยังค่ะนิ้วนางซ้ายยังว่างอยู่ค่ะตอนนี้
อ๋อ
ยังเด็กอยู่เลย
อ๋อ
ยังเด็กอยู่เลย
ถามต่อไม่ได้เลยอ่ะ หมายถึงว่าก็รอดูก่อนเนาะลุ้นเนาะ
ค่ะ ก็รอลุ้นไปค่ะก็ถึงเวลาเดี๋ยวทุกคนก็ได้รู้พร้อมกันแหละใช่ไม่รู้อ่ะถ้าถามว่าแต่งเมื่อไหร่หนูไม่รู้หนูไม่ได้ปักวันไงหนูไม่ได้ปักวันไม่ได้ปักปีไม่ได้ปักอะไรเลยแบบไปเรื่อยๆแล้ว
แล้วอยากแต่งไหมคะ
มันก็มีช่วงที่อยากแต่งแล้วก็มีช่วงที่เฉยๆแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาอยากแต่งแล้วก็เฉยๆมันก็จะวนๆเวียนๆอยู่แถวนี้ค่ะแต่ว่าใดๆก็ตามในการใช้ชีวิตของเราในทุกวันนี้มันมีความสุขก็พอแล้ว
อ๋อ
คือมองว่าคนยุคใหม่ ต้องจัดงานแต่งงานก็ได้
ใช่จริงๆหนูเห็นแบบใหม่ดาวิกาเขาแต่งงานแล้วแบบแขกแค่นั้นน่ะหนูรู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะการแต่งงานมันคือแค่นั้นเลยอ่ะคือการใช้เวลากับคนที่เรารัก แบบไม่ต้องกลุ่มใหญ่มากก็ได้หนูว่าจริงๆอ่ะแค่นี้ก็เพียงพอแล้วว่าสุดท้ายแล้วการแต่งงานมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนเนาะของการแบบจะสร้างครอบครัวมันก็แล้วแต่คนชอบแหละบางคนก็อาจจะแบบอยากใหญ่ๆเนาะสักครั้งหนึ่งในชีวิตแต่ว่าถ้าอย่างส่วนตัวส้มอ่ะส้มก็แอบชอบแบบเล็กๆแบบนั้นเหมือนกันค่ะ
Inspiration คะ
ก็ inspire แต่ก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายถ้าสมมติแต่งจริงจะ25คนได้จริงไหมอะไรก็อาจจะไม่ได้ก็ได้เพราะว่าก็อาจจะติดขี้เกรงใจหรืออาจจะมีความรู้สึกว่าเออคนนั้นก็อยากชวนคนนี้ก็อยากชวนอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวลองดูเมื่อถึงเวลาตอนนั้นละกันค่ะเพราะว่าเป็นคนที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่เหมือนกันค่ะ แล้วแต่เหมือนกัน
ขอบคุณนะคะพี่ส้มค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปนิดนึงนะ
เอาอินเตอร์ทีวีตรงกลางจ้า